คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นวิทยาทานเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่ได้มีเจตนายุยงส่งเสริมให้ใครใช้ความรุนแรง และไม่ได้มีเจตนาคิดร้ายใด ๆ ช่องนี้ไม่ได้จำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนทุกชนิด ปืนทุกกระบอกที่ใช้ในการถ่ายทำเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอก ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชม โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
แล้วครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมเจมส์ช่องรักกันชอบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอของสวยๆงามๆของพี่ต่างเขาครับ เอ่อ ยืมปืนที่เขารีวิวใช้เขาถ่ายกล้องให้ด้วยนะครับนี่ ของแท้ครับเรา นี่ก็เป็นปืน Alien นะครับผม อ่า ปืนโกงตั้งแต่เกิดนะครับผม อืม ดูรูปทรงภายนอกก็จะมีความคล้ายส่วนคล้ายคลึงกับคล้ายกับ ซี แซด อยู่พอประมาณเหมือนกัน แต่ปืน Alien ลำกล้องจะย้ายมาอยู่ ด้านล่างนะครับผมลำกล้องจะย้ายมาอยู่ข้างล่าง เวลาเรากริปปืน นี่ แรง recoil จะดันเข้ากับง่ามมือนะครับ แรง recoil จะน้อยกว่าปกติลงไปเยอะครับตามที่บริษัทเขาบอกมา แมกกาซีนก็ดูเล็กๆน่ารัก บรรจุได้ถึงสิบเจ็ดนัดนะครับผม พอๆกับปืนลูกดกทั่วไป ไซส์มาตรฐาน ขออนุญาตปิดสไลด์เพื่อให้ดู อ่าเพื่อให้ดูความสวยงามของตัวปืนนะครับ ดูรายละเอียดกันแบบ close up อืม อืม น้ำหนักปืนก็ไม่เยอะนะครับเนี่ยแต่วันนี้ไม่มีตาชั่งนะครับไม่ได้ชั่งดู ความยาวโดยตลอดของตัวปืนอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร ลำกล้องอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด นิ้ว ประมาณนี้เห็นจะได้ ความสูงของตัวปืนอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตร โดยประมาณนะครับ แต่น้ำหนักปืนไม่รู้ไปดูในเว็บไซต์เอาเองกันแล้วกันครับ รูปทรงค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับดูเป็นแบบว่าเป็น โมเดิร์นทันสมัย ก็สมกับชื่อ Alien นะครับมันก็เป็นปืน มนุษย์ต่างดาวไปเลยครับ เท่นะครับ ไกหวานเจี๊ยบ ตามที่ผมได้ทดลอง น้ำหนักไกดู อยู่ที่ประมาณ สองปอนด์ได้นะครับ ประมาณสองปอนด์ ไก คมตั้งแต่ตั้งแต่ออกจากโรงงานมาเลยครับ เจ้าของปืนพี่ต่างเขาบอกว่าไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย เดิมๆมาจากโรงงาน ค่อนข้างที่จะ สุดยอดนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยว ขออนุญาต ยกกล้องขึ้นมาวันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของปืน ลองสักสามนัดด้วยกระสุน Full Metal Jacket อ่าร้อยสิบห้าเกรน จะลองยิงดูกลุ่มที่ระยะสิบเมตรสักสามนัดครับ ว่า จะเป็นยังไง กับ Alien ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ขออนุญาตลองลองดูไกก่อน โอ้โห บอกเลยครับว่าไกดีมาก สมราคาแต่ผมจะยิงปืนเขาเสียราคาไหมเนี่ย ขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวจะลองลองยิงที่หัวสักสามนัด จะลองยิงที่หัวสักสามนัด เอาละครับผม ขออนุญาตครับเชิญครับ ร้อยรูไปตรงนี้ครับผม อ่า กลุ่มกระสุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งนิ้วนิดๆนะครับ นี่ขนาดผมจับครั้งแรกนะครับ ถ้าคนที่เขาจับประจำแล้วเขาปั้นหน่อยนี่กลุ่มแคบสบายเลยนะครับ แรงรีคอยบอกเลยว่านุ่มมาก สมราคา ลำกล้องอยู่ข้างล่างบอกเลยว่าสุดยอดครับผม จับครั้งแรกยิงได้ขนาดนี้ ต่อไปมันจะขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ